สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ ลีค่ะ
เอ็ดครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดต้นไม้คลอง สิบห้า นะคะ สวนไม้หอมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีไม้หอมอะไรบ้างนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ไปเลือกซื้อต้นไม้กันดีกว่าครับ สำหรับสวนไม้หอมนะครับ วันนี้นะครับจะมีต้นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ พุทธชาติครับ โซ่ทองครับ
ต้นนี้มีดอกแล้วค่ะ
สวยมากเลยครับ
ค่ะ ก็จะมีหลายไซส์นะคะ ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ต้นอีกทีหนึ่งอะค่ะ ก็สามารถมาสอบถามที่ร้านได้นะคะ ต่อไปค่ะ นี่เลยค่ะ แก้วเจ้าจอมค่ะ ดอกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ ใบเขาก็จะเป็นใบเล็กแบบนี้เลยค่ะ
พุทธซ้อนครับ เอ๊ะ ที่รักที่บ้านก็ปลูกใช่ไหมครับ พุทธซ้อน มีกลิ่นหอมไหมครับ
มีค่ะ
ต้นต่อไปนะครับ ต้นประยงครับ ดูต้นกันนะครับ ลำดวนแดงครับ ลักษณะของดอกนะครับ
ต้นจะสูงใหญ่อยู่นะคะ นี่ค่ะ พรมไกร อันนี้ก็กำลังตูมๆค่ะ ยังไม่บานค่ะ เนี่ยค่ะ พรมไกรนะคะ ดอกเยอะมากเลยค่ะ
มีกลิ่นหอมเลยครับ พอเข้ามาใกล้ๆนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปมาดู คูเซียนะคะ ต้นเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนดอกเขาก็สวยมากเลยค่ะ ต้นต่อไปค่ะ บุหงาลำเจียกค่ะ ดอกเขาสวยแบบนี้เลยนะคะ
ผู้จอมพลนะครับ
ดอกสวยมากเลยค่ะ
นี่ลำต้นนะครับ
อ่าลำต้นเขาจะประมาณนี้นะคะ
นะครับ ต้นต่อไปนะครับ ขจรนะครับ อันนี้เคยเคยกินใช่ไหมครับคุณลีดอกขจร
เคยค่ะ ดอกขจรค่ะ
นะครับก็ต้นก็จะเป็นลักษณะของไม้เลื้อยนะครับ แต่ว่าก็มีกลิ่นหอมนะครับ ทานได้นะครับ ต้นมหาพรหมราชินีครับ ต่อไปครับ จันทนาครับผม กัลปพฤกษ์ครับ นี่คือลักษณะของดอกนะครับ ชัยพฤกษ์ครับ ต้นประดู่แดงครับ นะครับ ลำต้นนะครับ เป็นต้นที่ใหญ่มากนะครับ ความสูงนะครับ ต้นชมนาทครับ ต่อไปครับ ไข่ดาวครับ
ดอกเขาจะเหมือนไข่ดาวเลยค่ะ นะคะ ต้นเขาตอนนี้ก็ยังเล็กอยู่ ตอนนี้มีเริ่มออกดอกแล้วค่ะนั่นนะคะ แต่ว่ายังไม่บานนะคะ เนี่ยค่ะกำลังออกดอกแต่ยังไม่บานเลยค่ะ เพิ่งเคยเห็นนะคะ ต้นไข่ดาว
ต่อไปครับ ต้นปัญญีครับ ลักษณะดอกสีขาวนะครับ เป็นลักษณะไม้เถานะครับ บัวสวรรค์ครับ ลักษณะดอกคล้ายดอกบัวนะครับ
ต้นเขาก็จะใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ
ต้นสารพีครับ ลักษณะดอกนะครับ เคยได้ยินนะครับ สารพีเนี่ยมีกลิ่นหอมนะครับ
ใบและต้นเขาเป็นแบบนี้นะคะ
บุญนาคครับ
ออกดอกแล้วสวยมากเลยค่ะ บุญนาคค่ะ นี่ค่ะ ต้นเขาจะเป็นใบประมาณนี้นะคะ บุญนาค จำปาแคะค่ะ ดอกเขาสวยมากเลยนะคะ ต้นเขาก็น่าจะไม่สูงมากนะคะ แต่ดอกสวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกสวย ต้นนี้จะเป็นมนทาค่ะ ใบเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ดอกก็สวยแบบนี้เลยค่ะ ดอกสวยนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นมนทาทองค่ะ ต้นนี้ยังเป็นต้นเล็กอยู่เลยนะคะ ส่วนต้นนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกเขาสวยนะคะ
ต่อไปครับ ยี่หุบครับ เคยได้ยินเลยนะครับ ต้นนี้ไม่กลิ่นหอมครับ เคยปลูกเหมือนกันครับที่บ้าน ต้นต่อไปนะครับ พุทธชาติหลวงนะครับ จะเป็นลักษณะของไม้เถานะครับ ว้าว สวยจังเลยกระเทียมเถาเนาะ
ค่ะ ค่ะ กระเทียมเถาค่ะ ต้นเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าเขาออกดอกแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ดอกเขาจะสวยประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าออกดอกแล้วจะสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูมังกรคาบแก้วค่ะ นี่ค่ะ ดอกสวยมากเลยค่ะ
มีทั้งสีแดงและสีชมพูนะครับ
ค่ะค่ะ ต้นเขาจะเป็นนี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้จะเป็นต้นกระโดนนะคะ ดอกเขาสวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นและใบเขานะคะ ต้นและใบเป็นแบบนี้เลยค่ะ ถ้าออกดอกแล้วเนี่ยค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นผีจั่นนะคะ ดอกเขาจะประมาณนี้นะคะ ส่วนต้นก็นี่เลยค่ะ ว่าแต่ดอกเขาสวยนะคะ จะออกม่วงๆขาวๆค่ะ ผีจั่นนะคะเพิ่งเคยเห็นค่ะใช่
เพิ่งเคยได้ยินเนาะ เคยได้เห็นแล้วก็เพิ่งได้ยินเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ ต้นต่อมาค่ะ มะลิพวงค่ะ ดอกเขาจะเป็นพวงๆ เป็นช่อๆนะคะ สวยมากเลยค่ะ ต้นและใบเขาก็เป็นแบบนี้นะคะ
ต้นต่อไปนะครับ สีตรังนะครับ เรามาดูลำต้นกันนะครับ จำปีสุคนธนาครับ สุคน
โอ้ ดอกสวยมากเลยค่ะจำปีสุคนทาค่ะ
ทาครับผม
โอ้ ดอกเขาประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นก็นี่กำลังจะออกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ เยอะเลยค่ะ
ต้นเล็กๆก็ออกดอกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ เยอะเลยค่ะ
ต่อไปครับ ต้นมะลุลีครับผม
ค่ะ ต้นมะลุลีค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ กำลังออกดอกสวยๆเลยค่ะ นะคะ ดอกเขาประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ กำลังออกเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ ต่อไปเป็นเหลืองชัชวาลนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นเขาเลยค่ะ นี่ค่ะ เหลืองชัชวาลต้นเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ เหมือนไม้เถานะคะ
พันธุ์เดียวกันมั้งครับ
ค่ะ เลื้อยๆไม้เถาอะค่ะ ตรงนี้ ต่อมาค่ะ แก้วลิลลี่ค่ะ ดอกสวยๆเลยค่ะ ดอกเขาจะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นเล็กๆเองค่ะ กำลังออกดอกเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกเขาค่ะ แก้วลิลลี่ค่ะ น่าจะหอมน่าดูเลยนะคะเนี่ย <laughs> ได้กลิ่นหอมค่ะ
ลองดมดูครับลองดมดู
ได้กลิ่นหอมอยู่ค่ะ <laughs>
ต้นต่อไปนะครับ ปีบทองนะครับ ทางร้านปลูกได้ใหญ่โตมากเลยนะครับ นะครับ อันนี้ลำต้นนะครับ ที่ลำต้นก็ออกดอกแล้วนะครับ
ต้นเขาจะใหญ่นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกเขาค่ะ ร่วงอยู่กับพื้นเก็บมาค่ะ สวยมากเลยค่ะ ต่อมาเลยค่ะ พุดน้ำบุตรค่ะ ดอกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนใบก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ
ต่อไปนะครับ หอมหมื่นลี้ครับผม สวยงามมากครับ ตะลิงปิงครับ ลักษณะของดอกนะครับ สวยงามเหมือนกันนะครับ เชอรี่ครับผม ก็มีดอกเหมือนกันนะครับ ลูกเชอรี่ ต้นต่อไปนะครับจำปีแดงนะครับ สำหรับบรรยากาศนะครับของสวนไม้หอมนะครับก็จะมี พันไม้หอมมากกว่าพันชนิดนะครับ
สำหรับวันนี้เราก็พาชมต้นไม้หอมกันแล้วนะคะ วันนี้เราอาจจะไม่ได้บอกราคาของต้นไม้นะคะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม